โอเค
ตามจบ
สวัสดีตอนเที่ยงวัยรุ่น
ไม่จบเลย
วัยกระแทกทั้งหลาย เห็นว่าบ่
ฮะ
เห็นว่าบ่
ผมคิดเลยเหรอ
เตือนแจ้งเตือนบ่
โอ้ มาเลยกูจะดึงไปอีกแล้ว
โอ้
แบบอีเกียนเปลี่ยนไว้เลย
อยู่ที่ไหน
อะไรวะเนี่ย
ล่ะ
ที่แจ้งเตือนไป
กดที่ห้องขังเพื่อช่วยอลิสฟรี ห้องขังสามห้องเรากดห้องไหนวะ จะช่วยอลิสได้เราชอบเลขไหน
เราจะเอาหรือเปล่า
เลขสามครับ
เราจะไม่รู้ว่า
อลิสออกมา หึ โอ้โห สิบห้าคูปองเลยเหรอ ไม่เอาไม่เอา เอาแสดงว่า
ต้องคิดใจเหรอ
เราได้ลูกแก้วเหรอ
อาจารย์พยายามอาจารย์จะตีวีเป้าแค่เขาแก้วได้ยินว่า
ได้ยินเหรอได้ยินว่ามึงบอกมาเดี๋ยวนี้
ได้ยินเหรออาจารย์ยุเปิดไหมอ่ะ
ยอมแล้วนะเออนี่อะไรเนี่ยอ่อนเนี่ยชวนเล่นเนี่ย
ยอมแล้วนะเออ เออใช่ไหมครับ
อะไรเนี่ยขึ้นมาแซกเดวิลอะไรเนี่ยแพทแพทสองอะไรเนี่ย อะไรของเธอเนี่ย
โอ้ย
แบกแค่ครับ
ฮะ
มือนี่อีฟ้าแบกแค่ แบก
ตัวคนเยอะเลยครับตัวหายเตรียมผม
ฮะขี่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวเลย ดาม
ลวกเขาแพ้เลยมันขึ้นเนี่ย
ดามจบไปเลยนี่นะ
ถ้าอยากได้ดาวย้ำเลิกงานสวนครูไปแต่ว่าสองมื้อที่ผ่านมาครูไม่ได้เรียนครูกินเหล้า แต่มื้อแลงเนี่ยครูสิเรียนอยู่
มันขึ้นในวันที่เราแล้วมันเล็กอะไรเอาแบบ
โอ้ยครูกินเหล้าครูก็ชนะว่าได้ครูได้เรียน
แค่เนาะ
ตอนนี้ก็
แย่เราเด็ก จะได้เลย หากคนเก่งนี่ก็จะมีได้เนาะ
คอมมานเดอร์สาม
แย่ ไม่ไปเลย
ใส่ระดับควัน
ตอนนี้ขึ้นคอนเลยดีอ่ะ ขึ้นคอนเลย
บอกให้เก็บของเส้นเก็บเส้นให้
คอนมาเดือก คอนมาดักอหย่าง
เอาคือว่าตอนได้เลยนั่นตัว
ว่า ห้องแห้ง
ได้ยินมาครับ
ไปลูก
เอาเอาเอามันได้แล้วเกี่ยว
ผู้ซีไปแล้วนะผู้เสีย
แล้ว แล้วไปของพี่อ่ะ
ผู้ฮะ
ของพี่แล้วไป
แล้วแล้วปฏิเป็นไม่ได้ไปไง
เอาพี่คือเฮ็ดเร็วเถอะวะ
ถ้าเจ้าเฮ็ดอยู่ไม่ได้เฮ็ดที่ไม่เฮ็ดไปไง
ว่า
น่าจะได้
ของผมเหลียไปเก็บละเอียดอยู่
ของผมตีมันดิ ของผมตีมันดิ
ผู้ไปเอาสีบ้านมาอยู่
มันปัญญาครับ เจ้า น่าจะ
ที่ไปโดนๆน่ะไปค้าปันอยู่ติน่ะ
แม่น
โอ้
ตัวที่ผสมแล้วมัน
อัลลัมเด็กว่า
ดูนี่ครับเนี่ยสองครั้งที่เลยอ่ะอันนี้แหละครับผสมแล้วปุ๊บมาปั้นอย่างนี้มาเนี่ย
หมายถึงว่าอยู่อยู่บริษัทที่ร้าน
ครับ แต่ว่านั่งถ่ายเหนื่อย ผมเข้าไปนะ
นั่งหาผสมสี
แม่นครับ
ผมพอไปโดนแท้
เดี๋ยวมาทำนั่นล่ะคือเดี๋ยวมาทำนั่นทำกี่เพลงเจ้า
วะ โอ้ย
เป็นแปดครั้ง
ที่จริงสั่งไว้โลดแต่เมื่อวาน ถ้ารู้สึกว่ามันสิบ่พอก็จำเป็นต้องสั่งไว้แล้ววะ
คำนวณอะไรดิ กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่
คำนวณได้ แต่เมื่อวานนี่ดัน
กว้างยาวอะไรคนดีมากเขารู้
มันดันมีกลุ่มหนึ่งผัดบ่ผสมบัดเนี่ย
แม่นเขาว่าเขาว่าผสมอีกครับ
ฮะ
เขามาผสมอีกดิ
เอาต้องผสมอีกอยู่แล้วมันเป็นสีสำหรับผสมอยู่แล้ว
ผสมน้ำ
มันดันมีกลุ่มบ่ผสมมาเลย มันก็เลยแบบ
มันเร็วอ่ะ
เบิดเร็วตัวเนาะ
สามรอบเลย
เซิร์ชมันมาอย่างไรบ้างเนี่ย
ไปเอาไป ดีมากพอดี ดีมากพอดีพักเที่ยง
สีมื้อนี้มื้อสันวันดี
เปิดพัดลมอย่างนี้บ่ได้เปิดแอร์ยังบ่ได้เปิดพัดลมแทนสิอีก
สีมื้อนี้มื้อสันวันศุกร์อันความทุกข์อย่าได้ก้าวมาหา
ลูกละลูกแค่
หยดน้ำตาที่ไหลลิ้นย้อยอ้ายสิค่อยๆปาด
นี่ว่าที่หลังไม่แหละที่เห็น พอ
ไหลไปหาหัวใจที่เจ็บ
เดี๋ยวไปเก็บของ
ให้เจ้าเจ็บให้เจ้าจำว่าเขาทำเจ็บแล้วอย่าได้เอาคืนหา
ไอ้สี่กับลูกนี้ ไม่ใหญ่ไม่เดินเลย ว่ากูแดกข้าวก่อน เก็บไปได้แล้ว เกียร์ได้เลยผมได้เลย
เออกินแล้วเลยเก็บเลย
เก็บได้
นึกไหล
ผู้กับข้าในลูกศิษย์เห็นเกม
เนี่ยวันชิบหายเลย
ตัวแอร์นั่งใส่เป็นเกมตีป้อมกันกันกับลูกศิษย์พวกเดียว ใช่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวอย่างไงน้องลูกก็ได้
เงียบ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  มันออก stream มันออก stream ออก stream
เรื่องที่เรื่องอะไรวะ
กูก็ไปเหมือนกันเลย ว่าเริ่มจะมีเรื่องแล้ว
เฮ้ย
ด่าไม่ได้เป็นเนี่ยเนี่ย เอาหัวอย่างเงี้ย มันก็กูละว่า ไม่เรียกแค่
ผมกินเขากันหรอ
เขาก็จะเรียกเอานะเขาจำเรียกแล้วนะ
อย่ากากเด้ออย่ากากเด้อแครี่อะ
โอ้ต้องวางระบบ ต้องมีพวกเสื้อ
เดี๋ยวจะเต้ได้มาเซลฟี่กันเลย
ไม่ไม่โตได้ผมไม่ได้ ทางความ
เต้เซลฟี่ฟ้ากัน
ทางความเล่นไม่ดีว่า
ดำเป็นเจนี่ ดำเป็นเจนี่มันจะหมดเป็นบ้านไหนข้าวเว้ย
มาจ้าเจ้
เป็นบ้านไหน เดี๋ยวได้เรียนเรื่องที่
เยี่ยมเลย
อู้เห็นที่เขาแบนอยู่นั่น
มึงเห็นทางว่าหรือว่า
ตีเลยว่ะ ตีของว่า ของบ้านให้ไป
โอ้
ให้เดียว
โอ้สนิท
ไปเข้ามา
เบื่อสนิทเถอะวะ
เรารอพี่ยูก่อนพี่เดี๋ยวพี่ยูไม่มีเพื่อนกิน
ตีป้อมอยู่เหรอ
ซี่อยู่
จอดอะไรนี่
ฮะ
จอดเดีย
มันเกลียดแล้วมันแปลงนะ
เชื่ออะไรพี่
เอ๊ะเขาใส่อันนี้นะเขาไป
ฮะ
กี่คนเขาต้องล้างมืออยู่
บอพี่
จังหวะมันบ่ก็ต้องมันบ่
บอบอไม่ได้ มันเป็นแอลกอฮอล์ที่กินได้ครับ
เพื่อนต้องต้องล้างก่อน
มันเหลือตัวเนี่ยตัวเนี่ยที่
หมายถึงว่ามือพี่น่ะต้องล่างเพราะพี่มา
ฮะ
มือพี่น่ะต้อง
ที่ล้างมือแล้ว
อ๋อ
คือ มือคือเหี่ยวเถอะพี่
แห้งก่อน เบรก
มีบางเรื่องเอาอันลูกมือลง โควิดไม่ได้กินกูหรอกแต่กูล้างมือทุกห้าวินาทีกัน ว่ามันสิเปื่อย ที่ยังเขาเมื่อแช่น้ำแล้วมันเป็นไอ้ เป็นตะปุ่มตะปำเป็น
เล่นน้ำโดนๆนั่นวะ
อือเออสี่ดอก มึงก็ตายยังโควิดดอกเนาะมึงตายยังแอลกอฮอล์ เมื่อย
เสียไปหาช้อปปิ้งส่งวอร์มไว้ ไม่ใช่มาสวนใช่มาโรงเรียน โอ้วูของเหรอ อันนี้เป็นล้มมิ่งเลยเป็นเย็นเลน
ไอ้การกินเลี้ยงไม่ได้หรอก
เบ้
แย่ง
มึงซื้อแหวนนะเด้อ มึงซื้อแหวนเด้อ แหวนเปิด
ถ้าเปิดถ้าเปิดตอนมันลูกแครี่ตายแล้วได้ลูกแครี่ตายลูกเปิดเลยได้
เป็นไงล่ะ เออเขาเขาก็เลยเปิด เงาก็เลยเปิดเงา
โอ้ ฮายาเตะบ่น่ะ โอ้
อันนี้เปลี่ยนตั้งแต่ประเทศครับผม
ฮะ
อันนี้เปลี่ยนตั้งแต่ประเทศครับ
อาจารย์เปิดสตรีมดีกว่าครับ
stream YouTube ได้เลย
คนดูเนี่ย
ประมาณแปดสิบล้านคน สวัสดีผู้ชมกว่าแปดสิบล้านคนด้วยนะครับผม ตอนนี้อยู่กับ U Channel นะครับ
เดียว
<laughs> มา วันนี้มา ช่วงเที่ยงมาเก็บดาวกับ เบบี้เบบี้ เฮ้ย แดงแดงแดง
เนี่ยครับ
แดงแดง
ว่าให้เก๋ว่า
มาดีดีมาทดมา แดงเราเก็บมันศพหนึ่งเราไปเลี้ยนไผ่เลี้ยนมันเลยนะ
เตี้ยนะ
โอเคเลย
คนเราก็บอก
ไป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  ไม่เงียงกันเมียเมียเมียเข้า
เอาเอาเอาเมียดไหม
โอ้ยจะแบบนี้
เกลียนเหรอวะ
หาแจ้งเดียวหาแจ้งเดียว ที่เอาไง รู้เรื่องไหม
เอาเอาไหมเอาไหมเอาไปใส่ ไปไปไปกลับ
โอ้เรียนมาเสียเลยเนี่ย ว่าแล้ว
โอ้
โอ้โห
ไม่เป็นไร พวกคุณแยกแยก
มันยุ่งไหม
โอ้จานนี้ลงมาเสียครับ
กว่า
ไม่ได้เกิดช่วย
อย่างเลยเนี่ย
เรียนลงมาเสียเลย
ฮะ
เรียนลงมาเสียเลยผู้เรียนแล้ว
แยกกันเลย
เนี่ย ป้าก็ได้แบบ
เรียนเรียนให้มัน
เออรับไว้ ไม่กินพี่เกิดกินพี่เห็นด้วยนะ
เดี๋ยวมันพูดว่าเดี๋ยวที่เกิดนะ
เมื่อทอดเขาก็เอา หยุดป้อมตัวมา แม่นบ่
แม่ ลงทุน
เอ้ยปิงว่ะ
ไอ้กินป้าโจมตีได้ระวังนะไม่ง่ายอยากจะตาย
ขอโทษเอฟ ซีด้วยนะปิง เอ้ยเรา stream ความละเอียดเท่าไหร่วะ ไม่ปิงเยอะจังเลยวะ
บอกแล้ว ป้าไปกินแล้วนั่นมา
คือเฟิร์ด
ไม่กระโดด ไม่กระโดดแบบ
ได้ได้แรงเลยวะ
เดี๋ยวกูตีเนี่ยทาง เว้ย
เออไปได้ไปได้ไปได้หลายคนเนี่ย
โอ้ยโตไป เด็ก
โอ้ยปิงเลย
ไปเท่าไหร่มั้ง
นายพูดพอกัน
พวกเราเราที่พูดแต่เราแล้วนะเราเป็นอะไรอย่างแน่
มันมันแบบ
เนี่ยที่ว่า
โอ้โห
เจ้านี้กินเจ้าหญิงป้านี่ป้าทางเดียวนะป้านี่
ความละเอียดมันเท่าไหร่วะ
ป้าไหนนะนะ
หลายหลายเนี่ย
ลายลายดำ
ไปแล้ว
ได้กินดี
เอาเอายิ้มเจ้านะเอายิ้มเจ้า
เอาเลย
ได้ ได้
โอ้ยลามมันต้องมา ไอ้ฟาร์มโซนโซนถ่าฟาร์มอย่างเดียวนะ
เอาเลย
โอ้เน็ตช้าว่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มันว่าจับเลยมันมันจับ
โอ้ย